มานั่งดูบาสเกตบอลกับหลานชายเอ๊ะ หลานชายนั่นแหละ ชุดสีน้ำเงินของขอนแก่นนะคะ สาธิตขอนแก่น อ่า ทำไมกิ้งตก ฮะ ก็ถ่ายที่ระทึกไง ถ่ายบรรยากาศ หลานเป็นไรวะเนี่ยถ่ายรูปก็ไม่ได้ ทางโน้นจะเป็นแข่งบาสนะคะเป็นบาสหญิง ตรงนี้จะเป็นบาสชาย อันนี้สนามแข่งเปตองนะคะ
ป้าก็ไปก็ได้แม่ก็แค่มาดูว่ามาดูหอน้อง ป้าก็เดินไปเลยรีบไปก่อนที่มีคนเอาไปไป ไม่ต้องมาไปกับแม่
พาหลานมาหลบแดดนะคะ ที่ห้องสมุด ของมศว อำเภอองครักษ์ นี่คือตึก สมุดห้องสมุดนั่นเอง ตรงนี้ก็มีจุดพัดลม ถ้าอยากนั่งตรงนี้ก็ได้หรือตรงนู้นก็ได้ แต่ถ้าอยากเข้าไปข้างในก็ได้นะคะ มัธยมต้นนะคะแข่งรอบชิง อันนี้คือวิ่งผลัด รอบชิงขององครักษ์เกม
เหรียญทองอันนี้ ผสม ไม่มีแต่ว่าอันนี้ผสมต้นหรือผสมปลาย
ผสมไป
อันนี้ผสมปลายเหรอคะ
ใช่
ทำไมไม่ได้ลง
นั่นน่ะสิไปไหนแล้ว
ก็เป็นตัวล่าง
ไปไหนอ่ะ
ไปถามเลย
เราไปดูก่อนว่าจริงๆลงประถม
เขาลงตัวแทนเอาตัวแทนลง เหรียญทองเราแต่ว่า ที่เขาเอา
เราไปดูก่อน
ขอนแก่นอยู่ไกลมากค่ะ ขอนแก่นอยู่ไกล นี่ของมอต้น ที่รับไม้
ผัดผสมนี่คืออยู่ลูกนี้เลยเหรอ ผสมเท่าไหร่เมตรเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าขอนแก่นของลูกสอง
ไม่ตอนนี้มันรวมลูกกันแล้วไง
ไม่รู้หรอกไม่รู้ นู่นขอนแก่น ขอนแก่นได้นะคะ ขอนแก่นในที่หนึ่งนะคะมอต้น
นาทีครั้งที่ 48 องครักษ์เกม ในพิธีนี้คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุลศักดิ์สุขสบาย รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒฝ่ายประถม ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลแก่นักกีฬาค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ นี้เหรียญทองแดงกนกธรเหลืองน้ำเพชรจากสาธิตเกษตรกำแพงแสน ด้วยสถิติ 1 นาที 15.06 วินาที กัญญาณัฐแสงทองจากสาธิตบุรพาด้วยสถิติ 1 นาที 9.67 วินาที และทองในปีนี้ได้แก่ธัญสิริชุมแดงวาปีจากสาธิตเกษตรด้วยสถิติ 1 นาที 4.95 วินาที
เป็นไรหรอ
อย่างนี้ใช่ไหม
เขาเรียงตาม ไม้ที่ห้า
ไม้ที่ห้า แต่ว่าไม่รู้อยู่ที่เท่าไหร่ที่ห้าแล้วแหละไม้ที่ห้า
ก็นั่นแหละ1 2 3 4 5เห็นไหม
เราก็สำรอง2 คนข้างหลังเป็น10 คนพอดี
ลำดับต่อไปจะเป็น ผลการแข่งขันในครั้งนี้เหรียญ
ยิ้มชอบยิ้มนะเมื่อกี้
ทันไหมเหอะ
ทองแดง
นั่นน่ะสินะ
ได้แก่โรงเรียนสาธิตเกษตรด้วยสถิติ
นี่ขนาดได้เหรียญทองนะ
1 นาที 6.09 วินาที
เหรียญทองยังไม่ยิ้มเลยอ่ะชีวิต
เอาเร็ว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  อย่าเล่นกันลูก
นี่นะคะ
นักกีฬาประกอบด้วย
ซูมหลานก่อนนะคะ
วิรันทชัยอ่อนแก้ว
ซูมหลานได้เหรียญทองไป
วชิรศักดิ์แก้วบุญศรี
เหมือนคนก็เหมือนคนอายก็
ชุติเดชวังพยอม
ยิ้มแย้มยิ้มแย้ม
ได้เป็นคนที่คอยเฝ้าดู และช่วยเธอยามอ่อนล้า มันก็มีค่าแก่ใจ จากไปทน รู้แล้วรู้ว่าเธอไม่รักฉันแต่ช่างมันเธอมันไม่สำคัญ บอกเลยว่าไม่มีคำว่าเสียใจ ได้รักเธอแม้ที่สุดเธอชอบมา แม้ใครด่าว่าบ้า ความง่ายมีเพียงเหตุผลง่ายๆว่าฉัน